สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวา สาวสาละวัน พ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับแพรวาสาวสาละวันคนเก่าคนเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวแพรวาคนโก้โซลิโยบ้านท่า มีแต่โก้ไปหน้า เงินใช้ก็อยากมีเงินใช้อยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คราวหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่ามันสิมืดๆเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกแม่พี่น้องเอ้ย สาวแพรก็สิแปลงไมค์ก่อนจักหน่อยเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันอาจสิบ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะ มื้อนี้สาวแพรก็สิมาเล่าประสบการณ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็สิแอ๊บแบ๊วแหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง แต่งโตคือเด็กน้อยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ สาวแพรก็สิมาเว้าเรื่องสมัยตอนวัยเด็กพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยแต่งโตคือเด็กน้อยนิดๆหนึ่ง <laughs> เอ้ย สไตล์สาวแพรเนาะ มื้อนี้เนาะสิมาเว้าอิหยังดีล่ะบัดนี้ คิดก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แพรก็จะมาเล่านะคะว่า ชีวิตลูกจ้างนะคะ หรือว่าชีวิตแรงงานอย่างเรานะคะ ทุกคนนะคะ มันก็จะมีหลายปัจจัยหลายประสบการณ์นะคะ บางคนก็บอกว่า โอ้โห สาวแพร แพรอยู่มาจนกระทั่งอายุ 30 แล้ว ยังทำงานอยู่ประเทศไทยอีกเหรอ ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่เหรอ ยังเป็นขี้ข้าอีกเหรอคะ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่แพรก็จะบอกทุกคนไว้เลยนะคะ การที่เรามาทำงานที่ประเทศไทยนะคะทุกคน เราก็ถามว่าเราอยากมาไหม อยากเต็มใจอยากจะมาไหมคะ เราก็แบบอยากจะอยู่ที่ประเทศไทยไหม ทำงานประเทศไทยแล้วมีความสุขไหม ทำไมทำตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่คิดจะอยากอยู่บ้านเลย ยังจะทำอีก ยังจะทำต่อเนื่อง คือแพรก็อยากจะบอกว่าทุกคนคะ ถ้าเรามีโอกาสค่ะทุกคน ถ้าเฮามีโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังทำงานทำการได้เนาะ ยังแบบร่างกายยังแข็งแรงนะคะทุกคน บ่ว่าสิอายุหลายหรืออายุน้อยนะคะทุกคน ถ้าเฮายังแนมเห็นอากาศ ยังแนมเห็นความหวัง และยังแนมเห็นแบบว่าหนทาง ยังแนมเห็นรายได้นะคะทุกคน เฮาต้องฟ้าวเก็บกำเอาเนาะ อนาคตข้างหน้าล่ะ สมมุติว่าตอนนี้เฮา 30 อาจจะประมาณ 30 31 32 เนาะ ตอนนี้เฮาอาจสิประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปล่ะ 34 35 เฮาอาจสิแบบว่าเจ็บหั้นเจ็บเป็นนะคะ ป่วยไข้เนาะ เฮาอาจสิเฮ็ดงานบ่ได้ ก็มันก็แนมหาอิหยังบ่เห็นนะคะ บางคนนะคะ บูลลี่เราว่า โอ้โห อายุเยอะแล้ว แก่แล้ว ยังทำงานอีกเหรอ ยังจะมาทำงานที่ประเทศไทยอีกเหรอ ทำไมไม่กลับไปบ้านล่ะ ไปเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ ไปช่วยพ่อแม่ทำงานทำการ คือเฮาสิบอกว่า ນີ້ແຫຼະວິທີຊ່ອຍພໍ່ແມ່ຂອງຂ້ອຍເນາະ ວິທີຊ່ອຍພໍ່ແມ່ຂອງແພ ແພຊິບອກເນາະ ທຸກຄົນທີ່ແບບວ່າເວົ້າ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງທີ່ແບບວ່າເວົ້າໃຫ້ເຮົາເນາະ ເຮົາກໍຊິບອກວ່າ ນີ້ແຫຼະຄືວິທີຊ່ອຍພໍ່ແມ່ຂອງເຮົາ ຕໍ່ໃຫ້ເຮົາເນາະອາຍຸຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຖ້າເຮົາອາຍຸຫຼາຍແລ້ວ ເຮົາກັບໄປບ້ານ ແລະພໍ່ແມ່ບໍ່ມີເງິນໃຊ້ ພໍ່ແມ່ບໍ່ມີຄວາມສຸກ ແລະແບບນີ້ ແບບວ່າຊີວິດເຮົາແບບຄອບຄົວເຮົາຍັງຂາດແຄນເນາະ ການໃຊ້ເງິນ ການໃຊ້ຈ່າຍເງິນເນາະ ຍັງແບບບໍ່ມີ ຍັງຂາດແຄນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະມັນຊິມີປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງລະວ່າ ອາຍຸຫຼາຍຫຼືອາຍຸໜ້ອຍມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຄວາມກາຣັນຕີนะคะทุกคนนะคะ แพรจะขอย้ำนะคะว่าอายุเยอะหรืออายุไม่เยอะมันไม่ได้การันตีว่า นี่เราอายุเยอะแล้วนะ เราต้องกลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่นะ ไม่ใช่ค่ะทุกคน เราต้องหยุดแล้ว มันบ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง มันบ่แม่นเนาะ มันบ่แม่นเลย มันขึ้นที่ว่ายิ่งอายุหลายนะคะ ส่ำนี้นะคะ เราต้องมีหลักแหล่ง เราต้องมีเป้าหมาย แล้วเราก็ต้องมีแบบว่าเป้าหมายนะคะ เป้าหมายคืออะไรนะคะ คือสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราฝันนะคะ เราก็ต้องทำให้มันได้นะคะ ถามว่าแพรอายุเท่านี้แล้ว ทำไมแพรยังไม่กลับบ้านไปช่วยพ่อแม่ ถามจริงๆนะคะ แพรก็จะตอบจริงๆ แพรก็อยากกลับนะคะ อยากจะกลับ อยากจะอยู่กับพ่อแม่นะคะ ทุกคน อยากจะไปอยู่พ่อแม่ อยากจะไปดูแลพ่อแม่นะคะ ทุกคน แต่ว่าเรายังมีเป้าหมายค่ะทุกคน เรายังมีเป้าหมาย เรายังมีจุดประสงค์นะคะ เรายังมีสิ่งที่อยากจะทำ และเราก็จะทำสิ่งนั้นให้มันเป็นจริงนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยบอกว่าโอเค มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรอกค่ะ มันเกี่ยวกับความคิดแล้วว่า ถ้าต่อให้คุณอายุเยอะใช่ไหมคะ แต่คุณยังไม่มีความคิดแค่อยากจะไปอยู่กับพ่อแม่ อยากจะไปดูพ่อแม่ แต่ว่าคุณไปอยู่กับพ่อแม่ แต่คุณไม่มีรายได้อะไรเลย คุณก็แค่ไปนั่งมองหน้ากัน แล้วก็จ้องตากันอย่างนั้นเหรอคะ และชีวิตของเรามันต้องดำเนินต่อไปข้างหน้านะคะ ทุกคน ถ้าเราไม่มีเงินล่ะ แล้วไม่มีปัจจัยสี่ใช่ไหมคะทุกคน เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรที่จะทำได้เลยนะคะ ทุกคน ต่อให้คุณบอกว่าอยากทำโน่นทำนี่ แต่คุณไม่มีปัจจัยสี่ ไม่มีเงินที่จะทำนะคะ ไม่มีเงินที่จะลงทุน มันก็ไม่มีความหมายค่ะ แพรก็เลยยึดว่าโอเค เราก็เลยบอกว่าเราขอเวลานะคะ ทุกคน ขอเวลาเก็บเงินนะคะ ทุกคน ถึงจะอยากกลับหรือว่าอยากอยู่กับพ่อแม่ก็ช่างเถอะนะคะ แต่เราก็ต้องเก็บเงินใช่ไหมคะ เก็บเงินก่อน ถามว่าแพรเก็บเงินยังไงนะคะ ทุกคน แพรก็จะบอกว่าเก็บเงินยังไงเหรอคะ คือเราก็ทำงานหลักหมื่นเนาะ เราแค่ทำงานหลักหมื่นนะคะ เราแค่หลักหมื่น แต่ว่าเราก็ต้องใช้พอจำเป็นนะคะ เดือนหนึ่งนะคะ ถ้าหลักหมื่นเราก็แบ่งใช้จาก 1,000 2,000 นะคะ ทุกคน แพรก็จะใช้เงินนะคะ ทุกคน เดือนหนึ่งก็พยายามนะคะ ในการ ซื้อของใช้ แล้วก็ซื้อกิน ซื้อของใช้ พ่อแม่พี่น้อง แพรก็สิใช้งบประมาณ 2,000 เนาะ และกายนั้นแพรก็สิเก็บ และช่วงนี้พ่อกับแม่แพรนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี พ่อแม่พี่น้อง พ่อกับแม่แพรก็บ่ค่อยได้ขอเงินแพรเนาะ และแพรก็อยากบอกทุกคนว่า อายุที่แบบว่าอายุหลายแล้วให้กลับไปอยู่บ้านซะ ไปอยู่นำพ่อนำแม่ แพรสิบอกว่าอายุหลายหรืออายุน้อยมันบ่สำคัญเนาะ มันบ่แม่นประเด็น ประเด็นมันสำคัญที่ว่า ถ้าเฮากลับไปบ้านแล้ว พ่อแม่เฮามีความสุขบ่ พ่อแม่เฮามีเงินบ่ เวลาที่พ่อแม่เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเด้ล่ะ เวลาที่ไม่สบาย พ่อแม่ไม่สบาย ตัวเราเองไม่สบายนะคะ เราจะเอาเงินที่ไหนล่ะ ณ เวลานี้ ปัจจุบันนี้นะคะ เวลานี้นะคะ เรายังมีเรี่ยวแรงนะคะทุกคน มีเรี่ยวแรง มีกำลังนะคะ มีกำลังใจนะคะทุกคน มีกำลังกายนะคะทุกคน ถึงว่าเราจะไม่มีกำลังทรัพย์ใช่ไหมคะทุกคน แต่เราก็ต้องหา แต่ขอแค่เรามีกำลังใจ เรามีกำลังกายนะคะทุกคน เราก็ยังสามารถทำงานได้ เราไม่จำเป็นต้องบอกว่า เออ และทำได้แหละ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ คือไม่ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ก็คือเรายึดหลักว่า โอเค เราจะตั้งเป้าว่าเราจะทำงานอีกสักปี 2 ปีนะคะทุกคน เราก็เก็บเงิน แล้วเราก็คิดว่า โอเค แบบ คือเราทำตอนนี้อะ คือเราก็ดูแลพ่อแม่เราไป แล้วเราก็มีหนึ่งส่วนแบ่งคือดูแลพ่อแม่ ส่วนที่หนึ่งคือดูแลพ่อแม่ ส่งให้พ่อแม่ใช้ ส่วนที่สองก็คือใช้เอง ส่วนที่สามเราก็คือเก็บไว้นะคะทุกคน แล้วเราก็เก็บไว้ที่จะเอาไปใช้ในวันถัดไปที่เราจะคิดว่าเราจะไปอยู่บ้านนะคะ เราจะไปดูแลพ่อแม่ใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้เราอาจจะ 30 อีก 32 33 นะคะ เราก็ว่าไป แล้วก็สามารถดูแลท่านได้ใช่ไหมคะทุกคน แพรก็เลยอยากบอกทุกคนนะคะว่า บางคนที่แบบว่าบูลลี่เราเนาะ คิดแบบว่าบอกเราว่า นี่อยู่มาตั้งเยอะแล้ว ทำไมไม่กลับบ้านล่ะ ไม่ไปอยู่บ้านล่ะ ไม่ไปดูแลพ่อแม่ล่ะ คือแบบว่าอยากดูแลนะคะทุกคน จะบอกไว้เลยว่าอยากดูแล แต่เราก็ยังมีจุดประสงค์ใช่ไหมคะทุกคน เรายังมีจุดประสงค์ เรายังสามารถที่จะทำงานได้อยู่ พ่อแม่เราก็ยังสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อยู่ ก็คือเราก็ต้องขอเวลาในส่วนนี้ เก็บเงินสร้างตัวก่อนนะคะทุกคน แพรก็จะมาเล่าเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อาจจะซับซ้อนเนาะ แต่แพรก็จะเล่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เอาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แพรก็สิไปก่อนนะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปมันก็สิยาวเกินไป เว้าหลายคนก็สิบ่อยากฟังเนาะ เว้ายาวหลายนะคะ ก่อนสิไปเนาะ แพรก็ขอฝากเนาะ ทุกๆคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งแพรนะคะ ขอฝากเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาสาวสาละวันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรนำแน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย